ยี่สิบหก มกราช่อง ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ สามร้อยสามสิบสาม สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ห้าพบกันวันนี้เป็น อี พี ป.ปลามาขายเหรียญตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี ที่ตองสาม <laughs> ฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเข้ามาแบ่งปันเหรียญ อ่ะ ช่วงนี้เหรียญไม่ค่อยมีมีเท่าไหร่แบ่งปันไปหมดได้รับการสนับสนุนจากนักสะสมผู้ซื้อเหรียญ ชัดเจนมาก เอฟ ซี ฮะปาปาฝากขอบคุณจริงๆเนาะที่ให้ความสำคัญเห็นช่องของปานั้น มีความมาตรฐานสำหรับท่านมาตรฐานก็คือท่านไว้ใจช่องของปาปาเนาะปาปาฝากขอบคุณจริงๆไว้ใจจึงเข้ามาซื้อเหรียญและแบ่งปันเหรียญในช่องของปาปาเอานักสะสมที่มีเหรียญ เอฟ ซี ฮะนักสะสมที่มีเหรียญนะ เร็วเลยนะหากต้องการต้องการแบ่งปันเหรียญในช่องของปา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 เริ่มตามหาเหรียญเด็ด เอฟ ซี ฮะเริ่มตามหาเหรียญละเหรียญของเราไม่พอแบ่งปัน เอฟ ซี นะเหรียญของเราใช้คำว่าเหรียญของเราฮะช่องปาปาก็เหมือนช่องของท่านนั่นแหละนะเอาเหรียญของเราไม่พอแบ่งปันบรรดาชาวนักสะสมเร็วใครมีส่งมาอ่ะโอเคเนาะติดต่อมาได้เลยนะ เอฟ ซี ฮะติดต่อมาได้เลยต้องการขายเหรียญหรือต้องการซื้อเหรียญฮะซื้อและขายเหรียญ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เอฟ ซี ฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ประเดี๋ยวน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ เอฟ ซี ฮะ ป.ปลาได้กำลังจะสร้างไลน์น่าจะเสร็จวันพรุ่งนี้แล้วก็ คล้ายๆว่า ป.ปลาจะมาสร้างมาสร้างไลน์แทน ไลน์ พี จุด พี เอ สาม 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 ป.ปลาจะระงับ ไลน์ พี จุด พี เอ สาม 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ ป.ปลาน่าจะเพิ่มไลน์อ่าอีกขึ้นมาอีกไลน์หนึ่ง เอฟ ซี ฮะมาคู่กับไลน์ของแอดมินก็คือมาคู่กับไลน์ของ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เอฟ ซี ฮะไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ซื้อและขายเหรียญสายตรงกับแอดมิน เอฟ ซี ฮะพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันอ่าปิดไลน์ พี จุด พี เอ สาม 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 นี่คือข่าวการแจ้งเตือนเนาะเดี๋ยวป้าปาเพิ่มไลน์ที่สองให้แทนไลน์ พี จุด พี เอ สาม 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 เอฟ ซี ฮะอ่ะเดี๋ยวป้าปาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลามากนัก เอฟ ซี ห้าด้านบนสุดฮะเป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกไม่ผ่านการใช้งาน สภาพน้ำรุ้งจับนะที่เรายังพบเจอกันได้ เอฟ ซี ฮะแต่ก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสวย เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญละเจ็ดบาทเหรียญละเจ็ดบาทไม่ผ่านการใช้งานนะ เอฟ ซี นะไม่ผ่านการใช้งาน เอาใครอยากได้ฮะถือว่าสวยกันเลยแหละเนาะก็สังเกตว่าทั้งสามแถวนั้นก็อาจจะมีอยู่ประมาณสักสามวาระสี่วาระใช่ไหมวาระละเล็กละน้อย เอฟ ซี ฮะไม่กี่เหรียญอ่ะเหรียญละเจ็ดบาทเท่านั้นเองเหรียญละเจ็ดบาทเท่านั้นเองหากเป็นน้ำทองจับราคาสูงกว่านี้นี่รุ่นน้ำลุงจับนะฮะปอปลาจะบอกสม่ำเสมอเนาะโอเคไหมฮะปืดอ่ะ หลังจากนั้นมาดูฮะ เอฟ ซี ฮะเอาวันนี้ปอปลาให้ไปเลยเหรียญละเท่าไหร่ดี อืมเหรียญละสี่สิบห้าบาทเอาไหมปะปาให้ไปงานปีต้นไม้แห่งชาติอยู่ในเมาส์เหลืองเมาส์เหลือง เอฟ ซี ฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานงานปีต้นไม้แห่งชาติได้รับความนิยมที่สุดอันดับที่สามของเหรียญสองบาทที่ลึกรองจากบ้านเล็กและก็บ้านใหญ่ เอฟ ซี ฮะงานปีต้นไม้แห่งชาติวันนี้ปะปาให้ไปฮะนะสภาพผิวก็ไม่ถึงกับขั้นเทพนะลองขั้นเทพ เอฟ ซี ฮะใครอยากได้ฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานบวกสดใส เอฟ ซี ฮะเหรียญละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองมาซื้อกันเด้อ <laughs> ปะปาอยากขายเอาหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ สภาพไม่เท่าเมื่อวานนี้สำหรับเหรียญอ่าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย เอฟ ซี ฮะเนื้อทองแดงทองเหลืองนะสภาพไม่เท่าเมื่อวานนี้ดีปะปาเช็คแล้วอ่ะเนื้อทองแดงทองเหลือง เอฟ ซี ฮะทองเหลืองทองแดงนั่นแหละสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยใครอยากได้ฮะวันนี้ ชุดละห้าสิบบาทเพราะว่าเมื่อวานสวยกว่านี้เล็กน้อยชุดละหกสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานสวยจัดๆราคาสูง เอฟ ซี ฮะวันนี้อ่ะอยู่ในสภาพชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองเอาใครอยากได้นะมีกันไม่กี่ชุดนะฮะไม่มีโอกาสจัดกันบ่อยๆนะ อย่าว่าแต่เหรียญ เนื้อทองแดงเลย เอฟ ซี ห้าสิบสตางค์ปีห้าร้อยเนี่ยเนื้อทองเหลืองเนี่ยสวยๆยังหายากเลยนะนะสวยๆยังหายากเลยอ่ะโอเคเนาะใครอยากได้ชุดละห้าสิบบาทปื๊ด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 ผ่าน เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นมาดูสิบบาทสองสีที่ลึกวาระ เอฟ ซี ฮะวาระทั้งสองสองเหรียญเนี่ยเป็นจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่คล้ายๆวาระเดียวกันนั่นแหละนะ คล้ายๆวาระเดียวกันนี่คือเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกเหรียญพระรองไม่ใช่เหรียญพระเอกนะเป็นหนึ่งในเหรียญพระรองที่ปะปาเคยจัดอันดับไว้เมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็น เหรียญที่ เอฟ ซี ฮะจะเป็นถ้าเราดูดีจะเป็น อ่าห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการนะปะปาขอเรียกแค่นี้ได้ไหมชื่อยาวเหลือเกินอ่าโอเคไหมฮะเราจะเห็นว่าเป็นห้าสิบปีเห็นไหมห้าสิบปีเนี่ยอ่าเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญนี้ก็ไม่ผ่านแต่นี่เป็นหกสิบฮะนะปะปาจะบอกเลยว่าห้าสิบปีนะใช้คำว่าห้าสิบปีและลักษรห้าสิบปีนะ เอฟ ซี ฮะจะหาง่ายกว่าหกสิบปี สำหรับส่วนตัวปะปา เอฟ ซี ฮะโอเคไหมอ่ะใครอยากได้อันนี้ห้าสิบปีฮะไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็หกสิบปีไม่ผ่านการใช้งานถ้าให้ส่วนตัวปะปามองแล้วเนี่ยหกสิบปีจะหายากกว่าห้าสิบปี ใครอยากได้ฮะ เอฟ ซี ฮะหกสิบ ห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละหกสิบบาทถ้าเป็นหกสิบปีสำนักงาน เอฟ ซี ฮะเหรียญละหกสิบห้าบาทขอแค่ห้าบาทเท่าเองเกินกันนะราคานี้ไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี นะอ่ะมาใครอยากได้ฮะ ใครอยากได้เหรียญละหกสิบแล้วก็หกสิบห้าบาทหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะมาดูเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกหนึ่ง สอง สามมีอยู่สี่วาระ เอฟ ซี ฮะก็เอาวาระนี้เหรียญละยี่สิบบาท นะเหรียญละยี่สิบบาทเดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดูเลยนะเอาแบบนี้เหรียญละยี่สิบบาทพอมาตรงนี้ เอฟ ซี ฮะอ่ะดูเอาปลาจะไปเร็วนะฮะคาดว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีละเหรียญนี้สี่สิบบาทยี่สิบบาทสี่สิบบาท เอฟ ซี ฮะพอมาเหรียญนี้สามรอบไม่ผ่านการใช้งานสภาพยังมีผิวแดงจับอยู่กันบ้าง เอฟ ซี ฮะก็บวกเก่าเก็บผิวแดงเลยเนาะประมาณนี้อ่ะก็ดูเอา เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาท อ่ะพอมา ดับเบิลยู เอช โอ เอฟ ซี ฮะผลิตน้อยที่สุดในชุดนี้เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสวยงามไม่ผ่านการใช้งานจำราคาได้ไหม เอฟ ซี ฮะสำหรับหนึ่งบาทที่ลึกได้เนาะอ่ะวาระนี้ยี่สิบ บาทไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านทั้งหมดแหละนะอ่ะยี่สิบ บาทสี่สิบ บาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทปอปาไม่ได้มีเยอะนะ เอฟ ซี มีแค่เนี้ยวันเนี้ยมีแค่นี้จริงๆไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับมาอีกนะจะมีนักสะสมส่งมาอีกเนาะก็ก็ว่ากันไปต้องรอกันไปก่อนหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะมาดูไม่ผ่านการใช้งานเสียดายมากๆยังไม่ถึงกับว่าเป็นน้ำอ่า ผิวแดงคล้ำจับ เอฟ ซี ฮะนะก็เป็นรองแชมป์เลยแหละ เอฟ ซี ถือว่ารองแชมป์นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑที่ต้องให้ดูด้านหน้าทั้งหมดนะถ้าด้านหน้าสวยด้านหน้าไม่ต้องห่วง เอฟ ซี ฮะปาปาตรวจสอบให้แล้วถ้าตามสภาพผิวเหรียญนะไม่ผ่านการใช้งานฮะทั้งสองเหรียญนี้อ่ะใครอยากได้ดูนะฮะไม่ใช่มีขาแว่นธรรมดาเขาไม่ผ่านการใช้งานคมชัดเลย เอฟ ซี ฮะเสียดายนะไม่ถึงรุ่นน้ำอ่าน้ำ ผิวไฟจับกันบ้างเนาะใครเคยเห็นไหมเหรียญครุฑผิวไฟดำๆจับอะนะเขาจะดำจับสวยงามมาก เอฟ ซี ฮะปอปาตีให้เป็นแชมป์อันดับหนึ่งเลยสำหรับในช่องของปอปาสำหรับผิวไฟดำจับเนาะอย่างนี้ก็ลองแชมป์ เอฟ ซี ฮะอ่าเหรียญนี้ปอปาตรวจสอบแล้วทั้งสองเหรียญฮะคุณภาพไกลกันเล็กน้อยอ่าสวยนะ เอฟ ซี ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะดูเอานะเหรียญนี้ หนึ่งร้อยบาทแต่แน่นอน เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ดูเอานะฮะ เอฟ ซี นะหนึ่งร้อยบาทสวยงามเลยแหละเขาจะมีตำหนิเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ปาก็ให้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะแต่เหรียญนี้สวยกว่านะคมชัดกว่าเหรียญนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหลังจากนั้นมาดูเหรียญห้าบาทที่วาระนี้ เอฟ ซี ฮะอ่าเดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปกันเลยฮะเนี่ย เอฟ ซี ฮะที่จริงเขาเป็น อาวาระเดียวกันกับวาระนี่แหละแต่นี่เป็นชิ้นราคาหนึ่งบาทราคาเขายังไม่แรงนะราคายังไม่แรงแต่ว่าห้าบาทที่แรงกว่าหนึ่งบาทที่ลึกวาระเดียวกันใน เอฟ ซี ฮะเขาเรียกอ่าอะไรเอ่ยหนึ่งบาทกับห้าบาทเขาควายใช่ไหมอ่าปะปาขอใช้ภาษาแบบนี้เนาะได้ยินนักสะสมวงการเวลาเขาเรียกกันโอเคไหมฮะการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่แปดใช่ไหม เนาะประมาณนี้แหละมั้งเอเชียนเกมใช่ไหมอ่ะห้าบาท เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันโอเคเนาะน่าจะจำราคากันได้มาไหลลงมาด้านล่างเลย เอฟ ซี ฮะไหลลงมาเลยนะอ่า เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทแล้วก็สิบบาทไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะกาญจนาภิเษกเรามีกันอยู่สองชุดนะชุดละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองอ่ะโอเคเนาะใครที่มีก็ใครที่อยากได้ก็สามารถติดต่อเข้ามา เอฟ ซี ฮะนะ อ่ะ ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งบาท สองบาทห้าบาทและก็สิบบาทโอเคไหมฮะนี่ปาปาจะประกาศรับซื้อเป็นถุงอยู่แต่ไม่ได้ประกาศรับซื้อเยอะนะใครมีแบบนี้ลองเสนอมานะนะเดี๋ยวเดี๋ยวปาปาเข้าไปดูราคาให้นะปาปาขออย่างก็จะทยอยแต่ทยอยเดี๋ยวใครก็ลองส่งมาก่อนนะไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการนะปาปารับซื้อแบบเป็นทางการไม่ไหวแล้วผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญนึกออกไหมฮะแต่ว่าใครมีเป็นถุงลองส่งมาดูนะอย่างยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ตอนนี้ต้องการยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ก่อนนะเป็นถุง เอฟ ซี ฮะผลิตมากประกาศรับซื้อหน้าจอไม่ไหวเหน้าคลิปไม่ไหวนะเอาง่ายว่าใครใครดูอยู่ฮะหากมีเนี่ยอย่าแกะถุงนะนะใครแกะถุงแล้วเนี่ยราคาร่วงเป็นครึ่งเพราะปกติราคาก็ไม่แรงอยู่แล้วถ้ามาเป็นถุงตะกั่วเนี่ยปะปาอาจจะให้ราคาระดับหนึ่งถ้าหากบอกว่าแกะแล้วเนี่ยดีไม่ดีปะปาไม่รับด้วยนะฮะน้องปะปาต้องการแบบว่าอยู่ในถุงเขาเลยโอเคไหมฮะง่ายดีโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวสองสอง เนี่ยเนี่ยสองที่ราคาเนี่ยจะรับก่อนแล้วก็จะจะไล่ไปเรื่อยนะแต่ว่าปาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการนะไม่เปิดไม่เปิดรับซื้อหน้าช่องโอเคไหมฮะอ่าหากว่าใครดูอยู่แล้วกันบังเอิญใครดูอยู่แล้วมีนะยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เนี่ยนะไม่ว่าเอ่อต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นเอาเอาอะไรก่อนดียี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ใช่ไหมเป็นถุงแล้วก็สองบาทแล้วกันอ่าชุดเนี่ยสองบาทแรงกว่าใครเพื่อนนะเป็นถุงเหมือนกันเนี่ยนะหลังจากนั้นราคาไม่แรงสิบบาทก็ไม่แรงนะห้าบาทก็ไม่แรงมาแรงอยู่สองบาท เอฟ ซี ฮะนะมาแรงอยู่สองบาทเอาใครมีสองบาทกาญจนานะเป็นถุงฮะเดี๋ยวมาตกเดี๋ยวไปติดต่อกับแอดมินแล้วกันแล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เดี๋ยวไหลไปเรื่อยอ่ะเอายิบเอาเอาเอาสองบาทกาญจนาก่อนใครมีเป็นถุงนะปอปาขอแค่ถุงเดียวมามาลุ้นกันเอานะขอแค่ถุงเดียวนะขอแค่ถุงเดียวฮะสองบาทกาญจนาใครมีมาตอนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวป้าปาจะแจ้งไปได้ได้สองบาทกาญจนามาเดี๋ยวป้าปาจะจะแจ้งอ่าตรงยี่สิบห้าสตางค์กับ ห้าสิบสตางค์นะจะแจ้งเป็นถุงถุงต่อไปปอปาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการนะใครส่งมาก่อนตกลงราคากันได้ก่อนปอปาให้แอดมินรับตรงนั้นโอเคไหมปอปาต้องการใช้แต่ว่าปอปาไม่รับซื้อแบบเป็นทางการถ้ารับซื้อแบบเป็นทางการรับไม่ไหวอันนี้บอกตรงนะฮะอ้าว ใครอยากได้ฮะเข้ามาขายต่อชุดละหนึ่งร้อยหกสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะมา เอฟ ซี ฮะมาถึงท้ายรายการท้ายรายการฮะ เอฟ ซี ฮะ ตระกูลคุด หายาก เอฟ ซี ฮะหายากหายากเพราะว่าเป็นเหรียญ ไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะ ใครหลายๆคนเคยเห็นปอปาแบ่งปันกันไป เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญห้าบาทตระกูลคุด ชนิดราคาห้าบาทที่ปอปาเคยจัดไปแรกๆเลยนะฮะนักสะสมเขาก็ยังไม่รู้จักช่องของปอปาใช่ไหมอาจจะส่งเหรียญดีๆมาก็ยังกลัวเมื่อปีที่แล้วยังระแวงฮะ จนจะถึงปัจจุบันวันนี้เป็นปีที่สองใกล้เต็มเลย เอฟ ซี ฮะมีนักสะสมไว้ใจเรื่อยก็ส่งเหรียญมา เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานฮะ เอฟ ซี ฮะมีกันมาสามชุดแต่ละชุดนั้นมีความ สดใสแตกต่างกันไปโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาพูดแต่ละชุดแล้วแจ้งราคาเดี๋ยวบอก บอกแต่ละชุดกันก่อนไปดูราคาทีหลังไล่มา เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานชุดนี้ทั้งสามชุดไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดแต่มีความแตกต่างทั้งสภาพผิวเหรียญและราคาโอเคเนาะจำไว้ เอฟ ซี ฮะทั้งสามชุดนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะ เอฟ ซี ฮะชุดแรกไม่ผ่านการใช้งานเหรียญนี้สภาพสวยเลยไล่มาก็ถือว่าสวยไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่ายังมีเก่าเก็บบวกนึกออกไหมเสียดายมากชุดนี้แต่ว่าบอกเลยนะฮะไม่ผ่านการใช้งานโอเคไหมไม่ว่าจะเป็นคุดเก้าเหลี่ยมคุดเฉียงปียี่สิบปียี่สิบสองแล้วก็คุดตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเหรียญนี้น่าจะเป็นโค้ดยี่สิบเก้า เอฟ ซี ฮะไม่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะ อ่ะอันนี้บอกแล้วนะมีเก่าเก็บร่วมเล็กน้อยเห็นไหมฮะเก่าเก็บร่วมร่วมนะเดี๋ยวพอฟังราคามาดูชุดที่สอง เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานนะ คุดคุดคุดเก้าเหลี่ยมทั้งสามชุดไม่ผ่านการใช้งานสดใสทั้งหมด เอฟ ซี ฮะดูไว้นะฮะนะชุดที่สองฮะไม่ผ่านการใช้งานสดใสสดใสสดใสแล้วก็สดใส เอฟ ซี ฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นเทพน้ำทองจับก็ตามแต่ว่าโอ้โหแค่นี้ปะปาก็หามายากแล้ว เอฟ ซี ฮะนะนะดูเอานะฮะนี่เป็นแถวที่สองฮะคราวนี้เรามาดูฮะ เอฟ ซี ฮะเอาชุดที่สองมาดูชุดที่สาม สดใสเข้าไปใหญ่ เอฟ ซี ฮะ สดใสเข้าไปมากๆอีกภาษาบ้านปะปาเรียกสดใสเข้าไปใหญ่สวยขึ้นมาอีก เอฟ ซี ฮะนะสวยดูเอานะฮะสวย สวย เอฟ ซี ฮะพิเศษสุดคือโค้ดยี่สิบห้า นี่คือโค้ดยี่สิบห้านะฮะทั้งสามชุดนั้นมีโค้ดยี่สิบห้าอยู่หนึ่งชุด เอฟ ซี ฮะปะปาคัดสรรมาลงกันแบบว่าเท่าที่จะมีกันเลย เอฟ ซี อ่ะจบแล้วจำได้ไหมอ่ะ เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานบวกเก่าเก็บเล็กน้อยแต่ว่าสวยกว่าที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันเลยปะปาไม่มั่นใจที่ผ่านมามันขายไปชุดหนึ่งใช่ไหมแบ่งปันไปชุดหนึ่งอยู่ในใกล้ๆเคียงตรงนี้นี้ดีกว่าด้วย เอฟ ซี ฮะนะสำหรับ อี พี เนี้ย อันเนี้ย ทั้งสามชุดเนี่ยสภาพเขาหย่อนกว่าไล่มาเรื่อยเลยนะหย่อนเริ่มตึงตึงที่สุดใน อี พี นี้โอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะอ่ะชุดนี้โอ้โห เอฟ ซี ชุดละเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทพอมาชุดนี้แปดร้อยบาท แปดร้อยบาท เอฟ ซี ฮะพอมาชุดสำคัญฮะโค้ดยี่สิบห้าหายาก เอฟ ซี ฮะ เก้าร้อยห้าสิบบาทสวยสุดทุกเหรียญเท่าที่ปะปาเคยจัดมาปีที่สอง เอฟ ซี ฮะจำได้ไหมฮะชุดนี้เก่าเก็บร่วมแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บร่วมเล็กน้อยนะฮะไม่ใช่ทุกเหรียญนะแต่คดอ่าคุดเก้าเหลี่ยมเนี่ยสดใสหมดเลยนะนี่ก็สดใสขึ้นมาเนี่ยมันมีคราบนิดหนึ่งอ่ะนะเป็นความอ่าเป็นความเก่าเก็บเล็กน้อย เอฟ ซี ฮะแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานระดับหนึ่งโอเคไหมฮะเจ็ดร้อยชุดนี้ แปดร้อยสดใสฮะสดใสนะแล้วมาดูเก้าร้อยห้าสิบที่จริงชุดนี้ขายพันหนึ่งได้ใน เอฟ ซี ปะปายังเสียดายเลยนะที่จริงไม่ใช่เก้าร้อยห้าสิบนะที่จริงต้องพันห้าสิบบาทขึ้นไปอ่ะนะแต่ปะปา ไม่เป็นไรอ่ะนะคือปะปานี่เล็งเห็นของ ของความหายากของที่ปะปากว่าจะได้มาที่อื่นอาจจะหาง่ายแต่ปะปาบอกตรงนะฮะจะหาสภาพผิวสดใสแบบเนี้ยเข้ามาเนี่ยค่อนข้างยากนะฮะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเก่าเก็บเล็กน้อยนะ เอฟ ซี นะบวกผ่านการใช้งานเล็กน้อยดีกว่านะเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานบวกผ่านการใช้งานเล็กน้อยปะปาให้สอง สองสภาพอยู่ในเหรียญเดียวกันก่อนจะเป็นการโกหกกันเกินไปเนาะเพราะหากสภาพผิวสวยจัดๆเนี่ย เอฟ ซี ฮะราคาจะสูงกว่านี้นะวันนี้โค้ดยี่สิบห้าหายากปอปานำมาใส่หนึ่งชุดภายใน อี พี นี้ เอฟ ซี ฮะสวยงามมากๆเลยโอ้โหนะ ที่จริงปอปาน่าจะบอกราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทเนาะไม่น่าบอกเก้าร้อยห้าสิบเลย <laughs> โอเค เอฟ ซี ฮะเอา ชุดนี้เก้าร้อยห้าสิบมีโค้ดยี่สิบห้าหายาก บวกกับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานสดใส เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นมาดูชุดสภาพไม่ผ่านการใช้งานสดใสแต่ไม่ใช่โค้ดยี่สิบห้า เอฟ ซี ฮะชุดนี้แปดร้อยชุดนี้เจ็ดร้อยบาทถ้าเก่าเก็บบวกไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะสามชุดนี้วันนี้ปอปามีมาแบ่งปันเนี่ยโอ้โหกว่าจะจับเจอ เอฟ ซี ฮะนะกว่าจะจับจับเหรียญใหม่ไม่ผ่านการใช้งานมาให้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนี่ระดับผิวน้ำลุงนะ เอฟ ซี ฮะนะถ้าเจอผิวทองกันทั้งชุดเลยเนี่ยปอปาบอกเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็นราคาที่สูงส่งถ้าเจอผิวทองผิวไฟจับกันครบทุกเหรียญเมื่อไหร่ ถามปอปาก่อนไหมว่าแล้วคุณปอปาจะเจอเมื่อไหร่ใช่ไหม <laughs> ถ้าผิวทองผิวคล้ำใน เอฟ ซี ฮะผิวไฟนะฮะราคาไปลิบเลยนะ โอเคไหมอ่าทั้งสามชุดจำกันได้เนาะเก้าร้อยห้าสิบโค้ดยี่สิบห้าหายากแล้วก็มาโค้ดธรรมดา เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานสดใสแปดร้อยแล้วมีเก่าเก็บร่วมบางเหรียญ เอฟ ซี ฮะเจ็ดร้อยบาทอือหืออ้าวใครเร็วใครได้แค่ตัดสินใจนานนี่แอดมินเขาไม่เอาไว้ให้นะฮะเพราะเป็นเหรียญค่อนข้างมีราคาค่อนข้างในช่องของปอปานะใครจองก่อนจ่ายก่อนคนนั้นรับไปฮะสามชุดนี้โอเคไหมฮะนะทั้งสามชุดนี้จองก่อนจ่ายก่อนจ่ายเร็ว <laughs> แอดมินขายถ้าจองไว้ข้ามวันไม่ไหวนะปอปามีสองชุดสามชุดเองปอปาจะเอาเงินไปซื้อเหรียญ เอฟ ซี ฮะไปจ่ายค่ากล่องเขาเนาะช่วยช่วยเหลือปอปาก่อนปอปาเป็นช่องเล็กๆช่องยังไม่มีต้นทุนฮะช่องนี้ยังไม่มีต้นทุนมากมายไก่กองนะก็ช่วยช่วยเหลือปอปาไปก่อนนะช่วยปอปาจ่ายค่าเหรียญกันไปก่อนปอปาจะได้ไปซื้อเหรียญนะจะได้เปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันเนาะโอเคไหมฮะอ่ะฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะไม่แบบไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญขายเหรียญผู้เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงผู้เข้ามาศึกษาหาความรู้โอเคเนาะดูช่องของปอปานั้น ก็ค่อนข้างจะ สับสนกันนิดนึงนะเหรียญผลิตมากหาง่ายปอปาก็รับซื้อนะเหรียญที่ปอปารับซื้อก็มีตั้งแต่ราคาเหรียญละสองบาทฮะนะแลกเท่าหน้าเหรียญยังมีเลย เอฟ ซี ฮะนะยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์อ่าปีพศสองพันห้าร้อยนะหลังจากนั้นก็มาเป็นอะไรล่ะเหรียญละสองบาทเรือหงหลังวัดเก่าอะไรประมาณเนี้ยนะก็มีเหรียญละสองบาทโอ้โหปอปารับซื้อเหรียญหลายสภาพต้องเข้ามาศึกษาในช่องของปอปานานๆแต่ว่าย้ำเลย ประกาศรับซื้อไปแล้วเหรียญครบเจอจริงแล้วก็ขายได้จริง เอฟ ซี ฮะคลิปหน้าก็พบเจอกันเนาะขอบคุณสำหรับการให้การสนับสนุนช่องของปอปามาตลอดว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญขายเหรียญผู้เข้ามาชมให้กำลังใจเพื่อความบันเทิงฮะปอปาฝากขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องของปอปามาตลอด ขอให้ เอฟ ซี สนับสนุนช่องของปอปาตลอดไปคลิปนี้สวัสดีครับ